ขบวนรถเร็วขบวนที่ 135 กรุงเทพ-อุบลราชธานี จะเข้าจอดสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ ในชานชาลาทางที่ 3 วันนี้ใช้เป็นหัวรถการฮิตาชิเลยนะฮะ
โปรดทราบผู้โดยสารที่ซื้อของชานชาลาที่ 3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถที่
ฮิตาชิหมายเลข 4510 ฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีนครราชสีมา ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
อันนี้ขบวน 136 นะครับ
ทำให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถเร็วที่135รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพ ปลายสถานีอุบลราชธานี ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
คันนี้ 136 ออกจากสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีนครราชสีมาให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่136รับส่งผู้โดยสารทางสถานีอุบลราชธานี ปลายทาง กรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครราชสีมาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสูงเนินสีคิ้วเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ